ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล และการปฏิบัติงานในหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา1 ปีของดร.จิราพร เอมเอี่ยม ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวจิราพร เอมเอี่ยม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนาบัววิทยา อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เมื่อได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ศึกษาบริบทของโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารงานโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน เขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย กระบวนการพัฒนา โรงเรียนนาบัววิทยา ตระหนักถึงความสามารถในการอ่าน เขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย จึงได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน การอ่านการเขียน โดยจัดกิจกรรม โครงการ ที่ส่งเสริมนักเรียนในด้านการอ่าน การเขียน เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการอ่าน เขียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เช่น กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมทักษะภาษาไทย กิจกรรมสอนเสริมความรู้ภาษาไทย กิจกรรมห้องสมุด เป็นต้น 2. โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงที่ส่งเสริม สนับสนุน สร้างความตระหนักให้กับนักเรียน ให้สามารถนำความรู้ ประสบการณ์ และการปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 3. โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูผู้สอนจัดทำสื่อ นวัตกรรม การจัดการเรียน ส่งเสริม และพัฒนาครูผู้สอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน เสนอฝ่ายบริหาร และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการพัฒนานักเรียน 1. นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ย วิชาภาษาไทย ระดับ 3.0 ขึ้นไป ร้อยละ 90 2. ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับสังกัด ระดับภาค และระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารของผู้บริหารสถานศึกษาที่ส่งผลต่อความสำเร็จ กระบวนการบริหาร มีกระบวนการดำเนินงานที่เน้นการมีส่วนร่วม มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีกิจกรรมและโครงการครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ มีการรายงานผลการปฏิบัติงานของครูรายบุคคล มีการปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับต่างๆ หลายรางวัล โรงเรียนนาบัววิทยา ใช้หลักการบริหาร NB Land Model ร่วมกับวงจรบริหารคุณภาพ PDCA เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการวางแผนที่เกิดจากการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ และภูมิใจในผลงานที่เกิดขึ้น มีแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามแผน การกำกับติดตาม ตรวจสอบผลการทำงาน มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีการจัดประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อชี้แจง สอบถามความคิดเห็นของการดำเนินงานของโรงเรียน มีการจัดทำโครงการขอสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานอื่น ๆ และใช้ความสัมพันธ์กับเครือข่ายมาช่วยสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน ผู้บริหารและคณะครูดำเนินการตามแผนโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผลงานหรือรางวัลเกิดจากการบริหารเป็นสิ่งยืนยันความสำเร็จของกระบวนการบริหาร ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก กระบวนการพัฒนา 1. โรงเรียนนาบัววิทยา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเป้าหมายของแผนอย่างชัดเจน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี 2. โรงเรียนนาบัววิทยา มีการจัดการเรียนการสอน มีการมอบหมายภาระงานสอนตรงตามวิชาเอก มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม มีการนำสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เน้นกิจกรรมที่หลากหลายตามธรรมชาติของวิชา มีการประเมินความสามารถด้านการอ่านเขียนของนักเรียนเป็นประจำทุกปี 3. มีการจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก นอกจากนี้ยังมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมเสริมทักษะและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เป็นต้น 4. มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและความต้องการ ส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยส่งครูเข้าร่วมอบรมโครงการต่างๆ 5. พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องตามความต้องการ มีสื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้นักเรียนฝึกปฏิบัติเต็มความสามารถของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย โรงเรียนนาบัววิทยา มีการบริหารงบประมาณ การรายงานการเงิน และการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามระเบียบพัสดุ และมีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยบริหารตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ มีการรายงานหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา การระดมทรัพยากรของโรงเรียนนาบัววิทยา เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพิ่มเติมจากงบประมาณที่ได้รับ โดยร่วมคิด ร่วมทำกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ส่งผลให้การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากร เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนนาบัววิทยา มีแผนงาน โครงการ และกิจกรรม ที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรของโรงเรียนเป็นประจำทุกปี เพื่อให้คณะครูและบุคลากร มีความรู้ ความเข้าใจ สอดคล้องตามความต้องการ และสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ จากการเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการปฏิบัติงานในหน้าที่รับผิดชอบ ให้มีคุณภาพและเกิดความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นต้นแบบในการปฏิบัติงานตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบ บริหารด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาไม่เคยถูกร้องเรียน มีการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารงานของสถานศึกษา โดยประยุกต์ใช้หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความรับผิดชอบ หลักการมีส่วนร่วม และหลักความคุ้มค่า ในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 1. โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนการพัฒนาการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างดี 2. การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและกิจกรรมทางศาสนา ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมเชิงรุกร่วมกับชุมชนทำให้ได้รับความร่วมมือ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้และผู้เรียนตามสภาพ ด้วยความเต็มใจอย่างดี และมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน 1. โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ จัดทำแผนการรับนักเรียน สำรวจประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการ โดยการออกแนะแนวนักเรียนในชุมชน 2. โรงเรียนนาบัววิทยา มีการทำงานเชิงรุก มีการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน มีคณะครูออกแนะแนวการศึกษาต่อสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 3. มีการติดตามประเมินผล และรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน 4. นักเรียนได้เข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนนาบัววิทยา จัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จะเข้ามาศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนนาบัววิทยา มีการแนะแนวให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง และเมื่อนักเรียนได้เข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนนาบัววิทยาแล้ว โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่เป็นนักเรียนเดิมของโรงเรียนนาบัววิทยา ที่เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก็มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการให้คำแนะนำในการวางแผนการเรียน แนะนำการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนนาบัววิทยา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการวางแผนกระบวนการทำงาน มีการมอบหมายงาน การนิเทศ ติดตาม ทั้งนี้เพื่อให้การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ บรรลุตามเป้าหมายที่ต้องการ ซึ่งนโยบายที่โรงเรียนได้ดำเนินการ และส่งผลสำเร็จเชิงประจักษ์ เช่น โครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า โครงการห้องเรียนน่าอยู่การเรียนรู้ก้าวไกล โครงการจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน และอีกหลายๆ โครงการที่โรงเรียนให้ความร่วมมือ โดยนักเรียน คณะครู บุคลากรของโรงเรียนนาบัววิทยา ร่วมคิด ร่วมทำอย่างเต็มใจ